จะยังไงดี ก็แต่ก่อน ก็เป็นคน ขี้เกียจในระดับหนึ่งอะค่ะ
ขี้เกียจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาก่อนเอาอย่างนี้ก่อนที่บ้านอยู่จังหวัดอะไรทำอะไรมา
อ๋อขอนแก่นค่ะก็แม่เปิดร้านซักอบรีดค่ะอยู่ที่บ้านแล้วก็แต่ตอนนั้น เอาปัจจุบันเลยนะคะพ่อก็เปิดสถานีวิทยุเป็นของตัวเองค่ะ
พ่อมีสถานีวิทยุเป็นของตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะก็คือแม่เนี่ยจะไม่จ้าง
เหมือนวิทยุชุมชนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแม่ก็คือแต่ก่อนจะมีคนช่วยจะแบบแม่จะจ้างคนมาช่วยแล้วก็อย่างนี้แม่รู้สึกว่าทำคนเดียวมันไหวอะค่ะ แม่ก็เลยทำทุกอย่างแบบซักผ้าผ้าห่มอะไรทุกอย่าง ค่ะแล้วก็ แต่ก่อนนี่จะเป็นแบบว่าไม่ได้ช่วยอะไรแม่เลยค่ะตื่นก็ตื่นสายมากแล้วแบบ เด็กมันบางทีเขาอยากเล่นบ้างค่ะอยากดูหนังดึกอย่างเงี้ยแล้วพอตื่นเช้ามันต้องตื่น6 โมงเงี้ยค่ะหนูก็จะแบบ รู้สึกหงุดหงิดบ้างแบบ ทำไมเราต้องมาตื่นเช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเป็นอย่างนั้นอยู่นานมากจนเพิ่งมาได้ช่วยแม่ตอนประมาณ ม.4อะค่ะเพิ่งมารู้สึกตัวตอนม.4
รู้สึกนาน <laughs> ช้ามาก
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่แบบว่าไม่แบบไม่ได้ไม่ช่วยเลยนะคะแต่แบบว่าแค่แบบว่าเวลาแม่ทำจะช่วยว่าแม่อะไรเงี้ยก็แบบแป๊บนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบเพิ่งมารู้สึกว่าแบบพอวันมีวันหนึ่งเลยค่ะเห็นแบบวันนั้นแดดแรงมาก แดดมัน ประเทศไทยยิ่งร้อนขึ้นใช่ไหมคะร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วแบบวันนั้นเห็นแม่แล้วแบบแต่ก่อนแม่ขาวมาก
เพิ่งเห็นว่าแม่ดำคล้ำ
ใช่ค่ะเรารู้สึกแบบแม่ใส่หมวกออกไปตากผ้าแดด เปรี้ยงๆแล้วแบบเรานั่งดูทีวีอะไรเงี้ยแล้วแบบ เห็นแล้วแบบมันรู้สึก มันจะร้องไห้ตอนนั้นค่ะแบบไม่รู้รู้สึกอะไรแล้วพอเห็นแม่ตอนนั้นแล้วแบบ แม่เข้ามาแล้วแบบแม่ก็ถือตะกร้าแบบ ก็คือผู้หญิงตัวเล็กๆอะค่ะต้องทำทุกอย่างเลยทุกอย่างจริงๆแล้วแบบ วันต่อมาเนี่ยก็แบบรู้สึกอยู่ดีก็ตื่นเช้าขึ้นมาแม่ก็ตกใจอ้าวไม่ต้องให้ปลุกก็หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เหรอแม่ก็อยากจะช่วยบ้างจนแบบวันนั้นเหมือนแม่คิดว่าผีเข้า <laughs> รู้สึกอายแบบ
คือความเปลี่ยนแปลงมันมารวดเร็วเกินไปแม่รับไม่ทัน
ใช่ค่ะก็แบบรู้สึกอยากช่วยก็ตั้งแต่นั้นมาก็แบบเราก็รู้สึกว่าเราได้ช่วยแม่แบบได้แบ่งเบาภาระเขาอะค่ะใช่แล้วแบบรู้สึกดีมากแบบเขาหาทำงานหาเงินกว่าจะได้แต่ละบาทส่งเราเรียนแบบส่ง โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าจะแบบอย่างเช่นตอนนั้นที่ iPhone กำลังดังๆเนี่ย
อยากได้
อยากได้มากก็คือบ้านไม่ได้แบบก็ฐานะกลางๆค่ะก็คือแบบอยากได้มากๆเพื่อนทั้งกลุ่มก็แบบเขามีกันหมดมีทั้งบีบีจนแบบตอนช่วงนั้นแบบถามเพื่อนเลยแบบ เฮ้ยแบบ ใช้โทรศัพท์อันเนี้ยแบบจนคิดมากค่ะแบบ เพื่อนยังจะคุยอยู่ไหมเพื่อนก็บอกเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยคิดมากหรือเปล่าถึงไม่มีก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นอยากได้มากก็คือแบบหาข้ออ้างสารพัดไปบอกแม่ว่าแม่รู้ไหมว่าเรียนฝรั่งเศสเนี่ยใน iPhone เนี่ยมันมีการแปลภาษา แบบว่ามันมีการแปลภาษานะแล้วแบบจะทำแบบวิดีโอเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี้ย search ใน YouTube
iPhone ก็ช่วยทำได้
ใช่ค่ะแม่ก็บอกว่ามันกี่บาทล่ะตั้ง20,000อย่างนี้แม่ก็บอกว่าแม่ได้ขอแค่อย่างเดียวแม่แบบอยากจะได้อะไรตอนนั้นก็แม่ได้ขอแค่อย่างเดียวอย่างเดียวเท่านั้นแม่ก็ไม่ให้จนแบบทะเลาะกันหนักมากค่ะแค่ iPhone เครื่องเดียวแล้วแบบตอนนั้นมีประกวดรายการหนึ่ง เขา ถ้าใครชนะได้ iPhone เครื่องหนึ่งแล้วก็ได้เงินอีก10,000
ไปเลย
นี่ก็เลยส่งมันเป็นรายการเกี่ยวกับ แต่งหน้าแหละค่ะแล้วก็เลยส่งรูปก็คือเขามาคัดที่โรงเรียนก็เขาบอกว่าให้หาคนที่แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเขาก็เลยคุณครูก็เลยส่งไปก็ไปแข่งระดับภาคอย่างเงี้ยค่ะก็ได้คะแนนโหวตเยอะที่สุดก็ได้ iPhone มาเครื่องปัจจุบันนี้ก็คือได้มาจากการประกวดก็คือ
โอ้โหชนะเลิศโดยที่แม่ไม่ต้องซื้อให้มันแพงมาก
ไม่ได้ ใช่ค่ะ ก็พ่อแม่
กี่กิกจ๊ะ16 กิก
10 ค่ะประมาณค่ะ <laughs> ใช่ค่ะแล้ว
คือหาไม่ได้ใช้นาน
ใช่ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่เขาเห่ออูคูเลเล่กัน
ก็อยากอุยตายแล้วแม่คนนี้ material girl จริงๆ
<laughs> ก็ อยากได้มากแต่เครื่องแบบก็คือเพื่อนเอามาเล่นโรงเรียนนะคะเครื่องละ 3-4 พันแล้วแบบ พ่ออยากได้นะบอกว่า ถ้าอยากได้เดี๋ยวพ่อเอากีตาร์มาให้เล่นเลยก็คือเจ็บนิ้วก็คือเล่นไม่ได้พ่อขอเล่นแค่อูคูเลเล่เหอะนะอะไรเงี้ย พ่อซื้อให้หน่อย 3,000 เองตอนนั้น 3,000 เองพ่อก็บอก
เอง
มันแพงมากอะไรเงี้ยเอาตังค์ 3,000 ไปทำอะไรอย่างอื่นได้ตั้งเยอะ แล้วพอตอนนั้น มีการประกวด
เอาอีกแล้ว
ส่งคลิปวิดีโอการเล่นอูคูเลเล่เพื่อนก็คือเพื่อนฝึกให้ตอนนั้นเพื่อนบอกว่าเอ้ยเอาของไปไปก่อนเราเอาไปประกวดอัดคลิปดูก่อนเพื่อนก็อัดให้ก็เล่นแบบเพี้ยนๆนะคะแบบไม่ได้รู้เรื่องอะไรแบบเอาฮาๆแล้วลงไปประกวดของรายการวิทยุ ของขอนแก่นนะคะแล้วนี้เขาก็บอกคัดมาใครที่ได้คะแนนโหวตสุดไปเข้ารอบเพื่อที่จะไปแข่งอีกครั้งหนึ่งก็เลยไปแข่งตอนนั้นเป็นของพี่สิงโตนำโชค ก็ได้รางวัลชนะเลิศมาได้อูคูเลเล่มาฟรีอีกหนึ่ง
สุดยอดมาก
ที่ชนะเลิศที่ชนะเลิศ
แล้วมันเป็นเครื่
ทำไมชีวิตมันช่างสวยหรูเหลือเกิน
องสุดท้าย ค่ะเป็นเครื่องสุดท้าย ของยี่ห้อนั้นเครื่องละ 8,000 บาทค่ะครูแล้วแบบโอ้โหหนูประทับใจมากเพื่อนเห็นเพื่อนก็อิจฉาแล้วแบบเฮ้ยเนสเจ๋งว่ะของพี่สิงโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเราก็ดีใจว่าหลายครั้งที่แบบ เราสามารถ เอามาทำได้เองโดยที่แบบไม่ต้องเปลืองตังค์พ่อแม่ถึงแม้ว่าจะพูดให้ท่านปวดสมองนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ดีใจ ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องภาคภูมิใจแล้วก็เรื่องร้ายแรงก็มีบ้างนิดหน่อย
มีพ่อเที่ยวพัทยา
นิสัยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ค่ะ
เล่ามา
ไม่ใช่ ก็ตอนนั้นมัน
หนีพ่อ
เป็นช่วง ไม่ใช่ถึงหนีพ่อหรอกโซ่ เป็นช่วงปิดเทอมค่ะไปอยู่กับป้าที่กรุงเทพก็คือป้าจะมีป้าอยู่กรุงเทพเป็นพี่สาวพ่อค่ะก็ช่วงนั้นมันมีงาน Music Fest อยู่ Music Festival อยู่พัทยา
Music Festival
ค่ะ Festival นั่นแหละค่ะก็เลยขอชวนพี่ไปแล้วก็บอกก็คือบอกแม่ว่าจะมาแต่บ้านป้ามาเล่นอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกป้าว่า ไม่ต้องบอกแม่นะว่าจะขอไปพัทยาตอนแม่รู้แล้วแหละนะ แม่ยังไม่รู้เลยแม่รู้แล้วโอเคแม่คงไม่โกรธเพราะมันนานมาแล้วก็แค่ไปเที่ยวเฉยๆก็ไม่มีอะไร
แล้วเนสมีเรื่องอะไรที่ร้ายที่สุดในตัวเนสบ้างไหมความร้ายที่สุดของเนส
ก็คือตอนนี้พ่อแม่ยังไม่รู้นะคะ ก็ตาม วัยรุ่นทั่วไปอะค่ะที่แบบอยู่ในช่วงที่แบบ ชอบเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เคยแบบมีแบบ ถ้าเราขออย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ให้ใช่ไหมคะ
แอบหนีไป
ก็ไม่ได้แอบหนีไปแต่ว่าไม่ได้พูดความจริง
<laughs> นั่นแหละ
ก็ ค่ะเราไม่ได้พูดความจริงก็แค่บอกว่าขอไปนอนบ้านเพื่อนหน่อยนะ จะไป ดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ พ่อเนี่ยจะเป็นคนที่แบบไม่อยากให้ไปนอนบ้านเพื่อนแบบพ่อจะแบบ รบกวนเขาเกรงใจก็แบบไม่ให้ไปเลยค่ะจนแบบทะเลาะกันเสียงดังมากแต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่ใหญ่มากที่พ่อเป็นเกาที่เคยเล่าไปที่พ่อเป็นเกาค่ะเกากำเริบแล้วเท้าเดินไม่ค่อยได้ใช่ค่ะแล้ววันนั้นเนี่ยก็แบบ
บวม
เป็นบ้าคลั่งอยากไปมากจนทะเลาะกับพ่อแล้วแบบ จนแม่จะร้องไห้แล้วตอนนั้นเป็นอะไรไม่รู้ค่ะอะไรเข้าสิงไม่รู้แบบอยากไปให้ได้จะไปก็จะไปดูก็อยากไปดูทำไมแค่ไปดูแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบพ่อ เจ็บมือค่ะพ่อก็ต้องได้ขับรถไปส่งเนสประมาณตี 1 ตี 2ที่หอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ แล้วพอลงจากรถตอนนั้นนะคะ เพิ่งมารู้สึกว่าแบบ ถ้าตอนกลับพ่อขับรถไปแล้วแบบ
ไม่ไหว
เท้าพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
นู่นนี่ทำยังไง
รู้สึกตัวเองเร็วมากตอนนั้นแบบทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบก็หลายครั้งที่แบบเคยแบบหนีไปเที่ยวกลางคืนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะที่ร้ายแรงก็พวกหนีไปเที่ยวกลางคืน
จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยจะบอกให้ว่านี่ขนาดเราไม่จบเดี๋ยวหมดภาคหนึ่งแต่เพียงวันนี้